วันนี้พี่จะมาฟาร์ม map Blox Fruits นะครับ ตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลสองพันแปดร้อยแต่จะแยกเป็น อี พี นะ เพราะว่าช่วงเนี้ยพวกพี่ไม่มีเวลาเท่าไหร่ในการมาทำอ่ะ แต่ก็พยายามจะมาทำนะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไปดูเกนินนะผม ในเกมนี้ไอ้นินไม่คู่เหมือนลิงอ่ะ <laughs> กูดูเลยไอ้เหี้ยนินต้องดูคลิปกูอยู่เพราะงั้นกดติดตามด้วยนะครับ กูควรเปิดไงวะกูควรเปิดว่าไงดีวะ
โอเคนะ ฮะ
เปิดว่าอะไรวะ ไก่
แล้วเหรอวันนี้ผมจะมาเล่น Blox Fruits ตั้งแต่เวลศูนย์ไปเวลไหนดี
เวลห้าพัน
ไปเวลไปอ่าตั้งแต่เวลศูนย์จนถึงมันตันเท่าไหร่นะ
สองพันแปดปะเออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ตั้งแต่เวลศูนย์ถึงสามพันแปดเอ้ยผมฟังตั้งแต่เวลหนึ่งจนเวลตันเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นกับเพื่อนผมครับชื่อเกตานะครับไอ้ไก่นี่นะครับ ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
เดี๋ยว เฮ้ย เจ้าของคลิปเปิดปะ
เออกูเองอ่ะไอ้ที่กูเจ้าของช่อง
โอเค ผมเปิดคลิปมาครั้งแรกนะ มันก็จะให้เราไป ไปรับ quest ก่อนนะ แล้วก็ไปตี monster ทั้งหมดห้าตัวนะผม แต่พวกพี่ก็คือไม่มีคำว่าตี monster นะ มีตีกันเองนี่แหละ ก็ในคลิปต่อไปมันก็มีตีกันเองตลอดนะ ไม่ได้ฟาร์ม monster นะฟาร์มคนเนี่ยแหละครับ
เฮ้ยแย่งกูทำเหี้ยอะไร
แต่หลังจากที่ฟาร์มถึงเวลสิบแล้ว พวกพี่ได้ทำการไปฟาร์มเกาะที่เกาะลิงนะผม ที่เป็นเกาะที่ว่า เป็นเกาะของไอ้เฮี้ยนินนะ เป็นสปีชีส์เดียวกันเลยก็คือมันเป็นลิงเหมือนกันอะ เนี่ยไม่เชื่อดูครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมเรียกมันนะ ว่ามันคือลิงจริงๆนะ
เราไปหาไอ้ตาที่เกาะ jungle กันนะครับตอนนี้
jungle ไอ้เหี้ยเลยให้สองพูดวะ ครูเคยครูอังกฤษคงภูมิใจในตัวมึงอะ
ป่าไงไอ้ควาย เอ้าก็ป่าไง jungle
เฮ้ย นี่น้องหวัดดีน้องเฮ้ย เออ
ไอ้ควาย
หลังจากที่เราไปเยี่ยมนินนะผมก็เราก็จะมาเจอผลปีศาจนะ ซึ่งมันเป็นผล spin นะผมไว้แบบสำหรับในการฟาร์มถือว่าแย่แย่เหี้ยเลย ผมได้ทำการเก็บเข้าไปในกระเป๋านะไว้ว่าเผื่อแบบจะเอาไว้กินเฉยๆหรือไม่ก็เอาไว้โชว์เล่นๆนี่แหละ แต่คงไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เฮ้ย กูเจอผลเกิด กูเจอผลเกิด
การบอก
ผล spin ผล
อะไร
spin
โอ้
โอ้เหี้ยเลย <laughs> ดีกว่าไม่มีผลแดกกันหนองมีไหมมึงมีไหม
ไหนผลแดกไหนแดกผลหรอไหนคิวผล
นี่ไงนี่ไง โอเค หลังจากที่เราเจอผลปีศาจใช่ไหม เราเก็บเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการรับ quest เพื่อฟาร์มต่อแล้วผม ซึ่ง quest นี้มันจะให้เราทำการไปตีไอ้เหี้ยนินนะผม ที่เป็นลิง ผมได้ทำการไปตีเพื่อมันทั้งหมด แปดตัว ไม่ก็หกตัวเนี่ย เออ น่าจะแปดตัวนี่แหละ ผมจำไม่ได้ อัดคลิปไปงั้นแหละ เออ แต่หลังจากที่ตีเสร็จแล้วอ่ะ ผมก็ได้ทำการมาตีกอริลลาต่อนะผม
เอาไปเลยตีนินไปเลยตีนินไปเลยกูไม่ห้ามน้องตีไปเลยน้องตีตัวเองไปเลยน้อง
วันนี้เรามาดูสารคดีกันนะผม
ตีพ่อไอ้ตานะครับเราตีพ่อไอ้ตาแล้วพ่อไอ้ตาใส่มงกุฎนะครับตัวเบลอเลยครับ
เราจะมาดูนินตีกันนะครับ <laughs> สายพันธุ์สปีชีส์นินเกน้อยเฮีย
มึงเอาไปตีเลยไก่
ช่วยดีช่วยดีเนี่ยเหลือติ่งเดียวเนี่ย damage กูล้วนๆเลยเนี่ย
ตีไม่สุดแล้วมั้ง
โอ้ไม่ตาย
เออโหดเกินที่มึงชอบ
โอ้ยเพิ่มเยอะอ่ะเพิ่มเยอะอ่ะ
สามสิบขึ้นไปโอ้ยังเลย
พอหลังจากที่ตีกอริลลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกผมก็ได้ทำการไปที่ เกาะของบาร์กี้นะครับ เพื่อที่จะไปฟาร์มเวลถัดไปครับผม ซึ่งการที่จะไปเวลถัดไปได้ก็คือ ต้องเวลสามสิบเท่านั้นนะ ถึงจะสามารถไปเกาะบาร์กี้ได้ ถึงจะสามารถรับ quest ได้แหละ แต่บอกเลยว่า <laughs> แนะนำว่าต้องมีผลปีศาจก่อนนะ ถึงจะดี เพราะว่าผมกับไอ้นินเนี่ยใช้มือก็หมัดล้วนๆอ่ะ ไปตีบาร์กี้แล้วมันคือมันไม่ไหวอะครับ ก็คือตีไม่เข้าเลย ขนาดลูกสมุนยังสู้แทบจะไม่ไหวอะ คือมันตีแรงมากนะครับ แนะนำว่าต้องมีสายโลเกีย หรือไม่ถ้าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะ ผมแนะนำเป็น ผลช็อปช็อปนะ สามารถซื้อที่ร้านค้าของ ไอ้ที่มันขายผลปีศาจอะ มันราคาประมาณ สามหมื่น บาทนะผม ซึ่งมันดีมากนะ คือมันกันดาบได้เยอะมากเลย เพราะว่า ต้นเกมอะผลบาร์กี้ถือว่าแบบมีประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่ได้มากนะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะ หลังจากที่ผมฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งอะ ผมก็ได้เจอผู้เล่นใหม่แล้วผม ซึ่งเขาก็มาฟาร์มที่เดียวกับผมเลย และผมก็ได้ให้มันฟาร์มนะ แล้วผมก็จะรอล้า แต่ก็ไม่ได้ล้านะผม เพราะซึ่งมันคือ มันตายเพราะมันตีตายใช่ไหม แล้วผมก็วิ่งเข้าไปอีกอะ ผมก็เลยโดนมันตีตายซ้ำอีกอะ <laughs> ไอ้เหี้ย
ฟังเสียงน้อง
เดี๋ยวนะครับ แล้วคลิปกูฟังเสร็จเพลงหนึ่งตัวจะมารับเพลงใหม่ละ ได้ตังค์เยอะด้วยตรงเนี้ย
อุ้ยแม่งมากูหมดเลย
หลังจากที่ผมฟาร์มตรงเวลสามสิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ทำการไปฟาร์มตรงเวลสี่สิบนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นมอนที่อยู่ด้านหลังของเกาะบาร์กี้ใช่ปะ ผมได้ทำการฟาร์มตรงนั้นจนถึงเวลห้าสิบ แล้วผมไม่ได้ตีบาร์กี้นะ ก็คือเดี๋ยวบาร์กี้จะมาตีใน อี พี ถัดไป แต่ อี พี นี้ผมก็ขอออก ออกไปหาสุ่มผลก่อน เพราะว่าการที่จะสุ่มผลได้อะ เราต้องมีเงินทั้งหมด สามหมื่นสองพัน บวกกับว่าเราต้องมีเวล ห้าสิบ พอดีนะผม ถึงจะสามารถสุ่มได้ แต่และตอนเนี้ย ผมกับนิ้นได้ฟาร์มถึงเวลห้าสิบแล้ว และกำลังไปสุ่ม ซึ่งคุณคิดว่าผมจะได้ผลอะไรนะ ก็ต้องรอไปลุ้นอีกทีหนึ่งตรงนั้นนะ
สุ่มครับสุ่มสุ่ม
นะครับเราไม่สุ่มก่อนนะครับเพื่อนผมสุ่มก่อนครับไอ้ไก่ครับชื่อสาครับเผ่าสกายเกียร์ครับ
มึงสุ่มพร้อมกูดิ
เกลือ
มาดิมาดิ
เกลือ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 
ไม่เอา ผลพาน้องผลพา
ฟ้าห้องอ่ะไม่เชื่อไหนเปิดดิ ดูนะครับเย็บอะไรครับโชว์กันดิผมหนาวนะครับผมหนาวหนักแล้วอาการเริ่มหนักแล้ว เดี๋ยวครับพี่นินนะครับพี่นินนะครับ สาม สอง หนึ่งนะครับเออสวยนะครับน้องโอ้ สามมือต่อนะครับ
คนนี้แหละกูว่าผลเนี่ยคนที่กูใช้อยู่เนี่ยกูว่าผลเนี่ยแหละ
ต่อไปครับดูครับ เฮ้ยผมแข็งไอ้เหี้ย ผมน้ำแข็ง
ไหน ตาย
กินเลยกินเลยกินเลยไว้ฟาร์มนะครับเราไว้ฟาร์มข่าวหน้ากันนะครับ
โอ้ยโอเคครับผมก็จบอี
โลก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 
พี นี้นะครับ อี พี ไก่นินนะครับเพราะ แม่งได้ผลดีอีเหี้ยกูไปฟาร์มก่อนไปนึง อี พีสองอยากให้มีผมกดไลค์ถึงห้าหมื่นดูกูมาทำต่อไป
ไก่นะไก่หลาวใช่ไหม เออ
ปิดคลิปครับจบ
กดไลค์นี่นะน้องรัก
ห้าหมื่นห้าหมื่นดูทำคลิปต่อไป
กดไลค์กันนี่นะน้องรัก
ห้าหมื่นนี่คนดูต้องเท่าไหร่วะสิบล้านไปไอ้เหี้ย